你好老师
ที่พัทยาประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ พี่พี่
Hi viewer please like and subscribe
โอเค คืออะไรพูดไม่เข้าใจ
กดไลค์ตรงนี้นี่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 
พูดตรง คือ
ไปใส่ด้วยนะ
โอ้โห เหนื่อยคนตัดต่ออีกแล้ว Say hi สวัสดีครับ
ครับ อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ ทุกๆคนต่างเข้ามาหากัน เพื่อจะมาถ่ายรูปปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งใน ยี่สิบ ปี โดยเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วฟาโรห์ของอียิปต์ได้พูดเอาไว้ว่า หิวน้ำจัง
พี่ต้องแบบว่าเป็นศาสตราจารย์แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวขึ้นขึ้นยศไว้ข้างล่าง
ดอกเตอร์พอจพหน่วยซิลยศพลเทียงดากระทรวงเวทมนต์แห่งประเทศไทย
ว่า
ศาสตราจารย์หรือศาสตรามารว่าคนนี้ไอ้เหี้ย
เด็ก
นี้เราอยู่ที่เหล่าเหมยลู่ฉือเฉานะครับหรือว่าปะการังสาหร่าย ลักษณะเป็นอย่างนี้มันเกิดจากเมื่อหลายพันปีก่อนนะครับ เกิดภูเขาไฟ ระเบิดนะครับ แล้วก็ คลื่นทะเลก็เลยได้ซัดพวกเศษลาวาขึ้นมานะครับทำให้เกิดเป็น แนวปะการังแบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างคุณบอดี้หลังจากที่เดินมาสักพักนึงแล้วฮะ
ไม่เห็นมอสเลยอ่ะ เห็นว่าดูดิ มาสิบห้า
เห็น นี่ไงมอส
มันไม่เยอะ
อ่าใช่ช่วงนี้ยังไม่เยอะเพราะว่าช่วงที่เยอะก็คือเดือนเมษายน
ตรงนี้ยังไม่เยอะ ใช่
เมษายนถึงเดือน พฤษภาคม ก็คือเขาแบบว่ามาถ่ายเอามอสกันแล้ว มันเป็นช่วงพวกมอสมันเริ่มขึ้นมานะครับผมเออใช่ คือผมคิดว่าเดือนเมษายนเนี่ย
ก็เหมือนกัน
น่าจะเยอะมากกว่านี้ เนี่ยขนาดน้องๆดูดิ นี่พ่อแม่พามานะทุกคนดูสิ พ่อแม่พามาดูโคตรเจ๋ง เอ๊ะ เอ๊ะยาฮู
Hello，这个是我的，一二三四五六七啊，
ไม่ได้เอาวะ
还有那边那边是
โอ้我要做
那边的哥哥到了。
อันนี้คือเขาตั้งแบบว่าดูกันว่า ไงคุณพระจัง
อืม
น่าจะแบบว่าลองดูนะว่าตัวเองทำได้สูงไหม
ใช่
หรือเปล่า
ทำนองนั้น
โอเค
เพราะมันอยู่กันเยอะๆแล้วมันก็สวยไง
ใช่แล้วเดี๋ยวเรา
อย่าไปทำลายมันนะเว้ย
มันจะมีตรงนู้นเดี๋ยวคุณพระจังไปกับผมนะ ผมอยากเล่นบ้าง เมื่อกี้คุณพระจังเล่นยังฮะ
ก็มีเล่นต่อนิดๆหน่อยๆครับ เอาแบบง่ายๆก่อน
เอาแบบ basic แบบพื้นฐาน
เอา basic ไปเลย basic พื้นฐาน
คือสถาปัตยกรรมพื้นฐานนะครับผม
ครับ
การสร้างตึกหนึ่งตึกนะครับ เราต้องใช้พื้นฐานแบบมั่นคงแบบนี้ แล้วก็ค่อยไล่ไล่ไล่ระดับขึ้นมา คือถามว่ามีความรู้ไหมก็ไม่มี
เราเซียนหรือเปล่าสิบชั้นทำได้เปล่า
นี่กี่ชั้นละ
นับครับนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อาชั้น
ห้าชั้นละ แปดถึงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกสิบเลยสิบเลยสิบเลยไว้สิบเลย
อืม โอ้ย ฮิปโปขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรโคตรมั่นใจอะครับน้องๆดูดูความมั่นใจขนาดนี้ โอเคพอดีกว่าถือว่ามีความตั้งใจสุดๆอย่างนั้นเมื่อกี้เราก็ได้แปดชั้นนะครับอันนี้คือ เออเขาต้องมานั่งแก้งานของผมที่ผมทำไม่ได้นะ เขาจะพยายามทำให้ได้สิบชั้นทุกคน จะได้หรือเปล่า
นี่มันกี่ชั้นแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลืออีกสองชั้น เอ้ยอีกชั้นเดียว ได้แล้วสิบชั้นยูฮูแค่งานนี่คือสถาปนิกสุดยอด โอเค เอางานมาจากกูไปโม้เลย ว่าแบบกูทำได้เจ๋งสัสเขาเป็นรุ่นพี่อินเดียแล้วกันก็มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เจ๋งดีนะเดี๋ยวตอนนี้เราเหลือกี่โมงแล้ว เราต้องไปถึงที่รถสี่สิบห้า มีเวลาเดินประมาณสิบนาทีเอง
跟老板娘说谢谢，说谢谢。
哦，很好啊。
谢谢。
เราได้น้ำมากินด้วยเมื่อกี้ผมได้ทำการเข้าไปแกล้งๆเล่นอยู่ข้างหลังร้าน เอ่อก็เจ้าของร้านก็เลยให้น้ำมากินฟรีครับผมอร่อยมากเป็นน้ำสตรอเบอรี่ นะครับ你喝什么？
这是 lemon。
这是เลมอน好
不好喝。
อร่อยมากทุกคน มันมีวุ้นผมไม่รู้ว่ามันคือวุ้นอะไรแต่ว่า มันเหมือนดี อร่อยมาก คือเมื่อกี้เราเดินจากอีกร้านหนึ่งไปเอาอาหารมันเหมือนเป็นว่าเหมือนตรงนั้นอ่ะเป็นจุดที่แบบว่าทำอาหารไหม
อืม
เป็นจุดที่ทำอาหารเพื่อให้เราไปเอากับข้าว
อืม
เสร็จปุ๊บพอเราเอากับข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นมาที่อีกร้านหนึ่งก็คือที่นี่
ใช่
เป็นแบบนี้ ด้านซ้ายมือเขาก็จะถือของมาจากอีกร้านหนึ่งนะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่ร้านนี้ในร้านนี้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นครัวเป็นครัวใหญ่อะนะ ใช่นี่คือแบบเหมือนเป็นโซนยากุซ่าแถวนี้คือร้านนี้คุม วันนี้เรากำลังจะเดินหาอะไรกินต่อไอติม
然后这边两只四十一号，
ซื้อสีห้า
谁会叫号哦？
โอเคเฮาไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นอะไรกินสตรอเบอรี่เยอะจัด น่ารักมากน่ารักเกินไปแล้วไม่อยากกล้ากินเลยทุกคนดู今天我是我吃小美很多了，这个是小美，
草莓，草，
小妹，
不是草莓，
小梅，
草莓。
小梅，今天我吃小小梅很多了。
对了。
เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ตรงนี้กินเสร็จแล้ว แล้วก็เจอกันนะผม Let's go.
ที่นี่มันคือที่ไหนพี่
ที่นี่ก็เยลลู
เยลลู เยลลู เอาซะผมลืมภาษาจีนเลย在这里叫什么老师？
野柳。
เยอะแล้ว เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะ พี่ว่าอะไรนะ
เยเหลียว
อ๋อเยเหลียว เออ他说เยลู
No, no, not 野路，野路是我们的
เขาบอกผู้หญิงอะชอบเดินจับมือกันใช่ไหม
อ่า
โคตรสากอะขนลุกอะ
สากจริงขนลุกสุด
ดูดิหินแม่งกัดเป็นสีอะ
โอ้โห
หินแบบ
สุดจริง นี่โอ้โหคนเยอะมาก ชากร ชาวไต้หวันไปตรงนั้นก็คือแบบว่าไกลมากพี่เขาแบบโดนโดนหลอกนะ
ไปบนสุดเสานั่นเลยป่ะ
เออใช่สุดเสา
แล้วก็ชูเสา
ใช่แล้วก็แบบเทพีเสรีภาพอะ เฮ้ยรอบนี้สวยมาก เมื่อกี้เราไม่ได้ดูไงรอบนี้เราได้ดูละมอส
ของแท้
แต่ว่าอยู่คนละที่นะโอ้ยวานน้ำใสมากรอบนี้ มองเห็นปลาเลยโคตรดี นี่คือเขากำลังต่อแถวถ่ายรูปกับราชินีทุกคน ราชินีที่เป็นโขดหินที่โดนกัดเซาะด้วยน้ำทะเลเจ๋งจริงๆเฮ้ยมีฟอสซิลด้วยคราวที่แล้วอะเดินไปตรงนู้นพอมาเดินอ่ะเนี่ยอันนี้คือเดินครบแล้วเออสบายใจ มีความสุข happy สุด
คือคราวก่อนเดินไม่ได้เจอราชินี
ๆ ใช่เขาเขาเขาก่อนแม่งเดินผ่านไปเลยไอ้ปาล์มบอกว่าราชินีอยู่นู่นขึ้นไปบนเขา
โอ้โหโดนหลอกแล้ว
เดินหลอก จริงๆก็คืออยู่แค่นี้เองอ๋อ
โอเค
โอเค โอเคเลย
老师骂，老师不要老师骂我，我就不 OK 了。
มิงไปแล้ว
เราก็อยู่ในจุดที่มองเห็นทุกอย่าง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้วทุกคน เพราะว่ามันมีแนวมอสให้ดูนะครับ แล้วก็น้ำใสด้วยนะ เออแบบว่า มันพอน้ำมันลดลงมันก็ใสอะไรเงี้ย มันก็ทำให้สวยขึ้น ตอนที่ผมมาเหมือนจะเป็นช่วงน้ำพายุเข้าด้วยนะ คราวนี้คือแบบว่าโคตรคุ้มค่า เย้ประจ่างกู โคตร สวยอะพี่ แล้วสาวสวยไหมล่ะ
เฮ้ยสาวก็สวยตลอดหรือเปล่า
เจอคนไทยแล้วดีใจไหม บอกว่าไม่เจอคนไทยเลย
น่าหิวมาก ที่นี่ร้อนมาก
ใช่ที่นี่ร้อนสุด
ไม่หรอกเรามาถึงตอนช่วงบ่ายพอดีตอนมามีคนก็มีตอนกูมาก็ไม่ค่อยมีคน น่าจะมาไม่ได้เป็นช่วง
ๆใช่ มันไม่ใช่ช่วงแบบเนี้ย คือมันเป็นพายุอ่ะเขาก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาเท่าไหร่ไงเออแล้วมันแบบมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่ค่อยสวยด้วย เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราออกไปขึ้นรถกันต่อแล้วเดี๋ยวไปจิวเฟินกันต่อครับผม Let's go หลบแดดกัน ไปเลยไปรุ่น มันคืออะไร
กุ้งอ่ะมันคือกุ้งตัวหนึ่งแต่ว่าข้างในมันก็จะผักเยอะๆเขาจะเอาไปเอาไปยำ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 
ยำยำยำคนใส่นี่
คนโคราช
มึงเอาอะไรกันอ่ะ
ลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งกี่ชิ้น
สามชิ้นแบ่งกันกิน
สามชิ้นแบ่งกันกิน
อืมกินหลากหลายไง มันมีของให้กินหลายอย่างจือเฟินก็ไม่ใช่ว่าจะมาบ่อยๆก็ต้องกินให้ทุกอย่าง
นี่ ทำไมคุณรู้รู้ในการเที่ยวจังเลยครับผม
โอ้รู้ได้ไงคุณเที่ยวเยอะกว่าผมอีกนะ
โอ้โห แล้วผมเที่ยวเยอะได้ไงอ่ะ
โอ้โห คุณใช้เงินเยอะกว่าผมไง
เออโอ้
อ่ะกล้องสั่นเลยไหม
โหไอ้เหี้ยความลับมูรู้หมดเลยอ่ะเฮ้ยใช้เงินไปกับการกินไงโถเอ้ย
กูใช้เงินกับการกินไม่ใช่มึงใช้เงินกับอะไร
เฮ้ยกูใช้เงินกับการกินเฮ้ยพูดดีๆ
กินอะไรพูดดีๆกินอะไรพูดดี
พูดดีๆ น้องสั่งว่าอะไรครับพี่เบอร์ดี้
ๆบอกสามลูกสองลูกแค่นั้น
我要两个对你累吗？还好啊， <laughs> 好，拜拜。เสร็จแล้วชิงบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยนะ
อร่อยมาก
ก็ไม่ไม่ว้าวแต่ว่าอร่อยดี
อืม
คือกุ้งมันอยู่ในนี้ตัวหนึ่งอ่ะทุกคนแต่ถึงผักมันจะเยอะไปหน่อยก็เถอะ
ร่ม หมากุ้งเหรอ อร่อยอ่ะ
แต่มันคือซอสพริกอ่ะฉันไม่ค่อยชอบซอสนี้
อืม
นี่ทุกคนมีกุ้งด้วย
เจอกุ้งแล้วแต่ยังไม่ได้กินเลย อ๋อครับ
อืมให้ให้กี่คะแนน
อืม ให้เต็มสิบให้ เจ็ด
อ่าโอเค
คราวที่แล้วผมมาเจอคนคนไต้หวันพูดไทยได้พอคนไต้หวันพูดภาษาไทยมันน่ารักอะทุกคนผมก็แบบเดินขำคิกๆแล้วก็เดินผ่านไป อันนี้กินกี่ครั้งแล้ว
สามสี่ห้าครั้งครับ
สามสี่ห้าครั้งแล้ว
ท่านรักความหวาน
กินเปล่า
ไม่กินครับขอบคุณครับ อืม Yo what's up bro
这一本是怎么念？
โอ้เชี่ย อันนี้คือเขาให้เปลือกหอยเราเลย
血鹅，OK。
好哦，好，谢谢谢谢老婆，谢谢
你很好。
เขา你很可爱啊
ทุกคนอย่าลืมไปกินนะครับ
อร่อยมากๆร้านที่มา บอกว่าบัวลอยที่นี่อร่อยมาก ก็ เดี๋ยว ไปกินกัน <laughs> เหลือใครอีก
ที่ทำ YouTube นะคะ
ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่จำผิดคนแล้วฮะจำผิดคนแล้ว
ขอลายเซ็นได้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ฮะ โย นี่ถึงแล้วทุกคน ได้แล้วครับทุกคน นี่ แบบว่า ตอนนี้คือแบบหน้าฉ่ำมากฉ่ำโบ๊ะสุดๆอืมบัวลอยอร่อยครับ แล้วก็มันไม่ได้เหมือนบัวลอยบ้านเรามากขนาดนั้นทุกคน คือมันเป็นบัวลอยแบบว่าถั่วแดงถั่วเขียว โอ้โหทุกคนเหงื่อผมเยอะไหมไม่เป็นไร ไม่หลอกก็ไม่เป็นไร จิวเฟิลวันนี้แบบเร่งรีบมาก โอเค ไปต่อ ขอเดินทางก่อนครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ ที่หน้ามหาวิทยาลัยไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ จบละทริปนี้ ซึ่ง <laughs> มันมีหลายเหตุการณ์มากวุ่นวายมาก อย่างจิวเฟิลเนี่ยผม แอบเสียดายที่ว่า เวลามันน้อยเกินไปนะทุกคน แล้วก็ผม เสียดายมากๆอะมันบอกว่าหลาย ๆ อย่างเดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้า ไปเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอยากอยู่ในจิวเฟิลแบบว่าเต็มที่อะเต็มที่กว่านี้เพราะผมรู้สึกว่า มันยังไม่เต็มที่สำหรับผมไง โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามชมได้ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม